สถานการณ์ตอนนี้คือแกนนำนะครับกำลังเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นะครับเพื่อหาทางออกนะครับก็คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการยึดเครื่องเสียงนะครับ และตอนนี้ไม่สามารถลงไปในพื้นที่เจรจาได้ครับผมตำรวจตั้งแนวกั้นนะครับ
ไม่ต้องพูดไม่อยากฟัง
ขอขอครับเดี๋ยวว่าตั้งแนวครับ
เป็นรั้วของชาติให้แข็งแรงแบบนี้ อย่าเป็นรั้วที่มารังแกประชาชน
ตอนนี้ตำตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจกับ แกนนำนะครับกำลังเจรจานะครับเพราะว่าจะมีการยึดเครื่องเสียงเกิดขึ้นนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเจรจากับแกนนำนะครับเรื่องการยึดเครื่องเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แต่ช่วงไหนที่ค่ามัน maximum ไปเขาก็ record ตรงนั้นไว้แต่ช่วงไหนที่มัน slow down ลงมาอย่างเช่นบางช่วงเนี่ย ที่มันต่ำ
แล้วเครื่องนี้เนี่ย
อันนั้นคือแสดงว่ามีการ
เขาไปวัดที่ไหนมา
วัดตรงนี้
เมื่อกี้พี่ก็ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
ขอหลักฐาน
ขอหลักฐาน
ตรงนี้มีแน่นอน
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
เอามันจะได้เป็นความอ่ะโอเคเป็นความคืบหน้าแล้วก็เอาไปเลย
มันมีแน่นอน
แน่นอนเนี่ย
คือไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้อันนี้เป็นข้อกล่าว
ที่บอกว่าระดับเฉลี่ย ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยที่ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเราชุมนุมแค่สามชั่วโมงที่เฉลี่ย ยี่สิบ ชั่วโมง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไม่เกิน เจ็ดสิบ
เฉลี่ยนั้นคือหมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเรา
สิ่งแวดล้อมตรงนี้แปดสิบอยู่แล้วโดยที่
เอาเฉพาะ เพราะเราไม่ได้ชุมนุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราไม่ได้ชุมนุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พี่ผมไม่ใช่
บางช่วง
มันจะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบได้ไง
บางช่วงบางขณะที่มันค่าระดับเสียงเกิน หนึ่งร้อยสิบห้าเดซิเบลก็คือว่าถ้าใช้ระดับเสียง สูงสุด เกิน หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยอันนั้นคืออันนั้นคือเกินแล้วไม่ได้แบบ
เรา สามรอบเราไม่เกินเนี่ยปกตินะคะถ้ามีการใช้เสียงเกินเนี่ยจะต้องมีคนไปร้องเรียนที่เขตค่ะไม่ใช่ตำรวจมานั่งคอยจับผิด
คือคืออย่างนี้เข้าใจเลยในสิ่งที่คุณโบกำลังจะสื่อสารแต่ว่าอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นสิ่งอันชอบธรรมเลยที่คุณโบสามารถโต้แย้งคัดค้านได้เลยว่าคุณโบเนี่ย มั่นใจว่าการใช้เสียงโบไม่เกินแต่ว่า
ใช้
สุดท้าย
อันนี้เข้าใจค่ะพี่ตอนนี้เรากำลังคุยกันว่าคือก่อนที่มันจะต้องไปถึงขั้นการยึดเครื่องเสียง
กระบวนการนี้ กระบวนการนี้มันก็เป็นไปตาม
ขอดูหลักฐานก่อน
พี่ดูว่าตรงไหนช่วงไหนมันถึงร้อยเกินเกินร้อยสิบห้า
ถ้ามันมีหลักฐานมันเกินเนี่ยเราโอเคค่ะ
เนี่ยเอาให้มันเคลียร์ให้มันจบถ้ามันเคลียร์มันจบมันจบ
แบบมีเรื่องต้องเคลียร์กันสักเรื่องก่อนนะพี่ไม่ใช่แบบเถียงกันแล้ว
แล้วแบบที่อยากใช้ทรัพยากรของรัฐไป
อันนี้คือ maximum
แล้วมันเกิดขึ้นตอนไหนอ่ะมันไม่เกิดขึ้นเพราะบอกอัดของโบสามรอบมันก็อยู่ที่แปด
ทั้งหมดเนี่ยมันจะ record ไว้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะต้องไปการทำเทปแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดในช่วงเวลาเนี่ยตอนเขาอัดไว้เนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ยสี่ห้านาที
เฮ้ยตรงนี้มันเขียน peak max แปลว่าอะไร
L L P peak peak maximum นะครับค่าระดับเสียงสูงสุดเนี่ยมันมันไปถึง ร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ แล้ว
ทำไมพออัดสามรอบมันอยู่ที่แปดสิบเก้าสิบแล้วพี่จะไปเอาตัวนี้เนี่ยเจตนาแกล้งกันหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ความคิดเห็นของเจ้าที่ตำรวจมันเป็นความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้
เสียงรับได้
เขาได้แจ้งไหมครับเจ้าหน้าที่
ปกติผอผอเขตเนี่ยนะคะผอสิ่งแวดล้อมที่เขตบอกโบว่า ไอ้เครื่องเสียงที่เราใช้เนี่ยยังไงก็ไม่เกินลานเบียร์เพราะฉะนั้นใช้ได้เลยและถ้าเกิดว่ามันก่อความเดือดร้อนก็จะมีคนไปร้องเรียนเขตเขตก็จะเอาเครื่องวัดมาวัดแล้วก็ค่อยมาว่ากันแต่วันนี้เนี่ยที่เอาเครื่องวัดมาวัดแล้วไม่จ้องว่าเมื่อไหร่เกินแล้วบอกอัดสมมติสามรอบมันไม่เกินเนี่ยเจตนาคืออะไร
อันนี้เป็นเป็นวิธีคิดที่ก็เข้าใจกันวิธีคิดอย่างนี้นะแต่ว่า เราพิจารณาเฉพาะช่วงเวลาที่มีการปราศรัย
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ขออนุญาตเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงก่อน
นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
ขอเชิญเลยค่ะขอเชิญ
แล้วนี่พี่จะปิดถนนเพื่ออะไรเนี่ย จากที่มันเป็นโอเค
คำว่า maximum เนี่ย เรา
เปิดค่ะเปิดตัวประกาศค่ะ เดี๋ยวเปิดหลักฐานเลยค่ะ
เมื่อกี้มันมีเมื่อกี้มันมีอยู่
ปกติเนี่ยเขตเนี่ยค่ะเวลาที่จะรู้ว่าเสียงที่ไหนดังจะต้องมีคนร้องเรียนถูกไหมคะ
คนละพรบ
วันนี้มีใครไปร้องเรียนคะ
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้เป็นพรบชุมนุม
คนละพรบกันคุณต้องถามก่อนว่า ยึดพรบไหน
ปกติเครื่องเสียงแบบนี้มันดังได้กี่เดซิเบลคุณมีประสบการณ์นะคะ
อันนี้ไม่มี
แต่ว่าผอเขตคุณมีประสบการณ์แล้วบอกเขาว่าเครื่องเสียงแบบนี้ยังไงก็ไม่เกิน ใช่เราถึงได้เอามาใช้ไง
เราเราเราต้อง
จริงๆตอนที่โบบอกเนี่ยโบบอกเครื่องเสียงแบบพรด้วยกันอันนี้มันลดระดับลงมาอันนี้มัน
ปกติแล้วทุกครั้งที่มีการจัดม็อบค่ะเจ้าหน้าที่ งานค่ะจะต้องไปไหนอะม็อบเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเลือกแค่กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
คือคืออย่างนี้ ในในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่ได้ดำเนินการในเรื่องค่าความดังของเสียงเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยใช้ speakerphone ไมโครโฟนตัวเล็กซึ่งอันนั้นเนี่ย ค่าความดังเนี่ยเราเราดูแล้วมันก็ไม่ดังไม่ดังเกิน นะฮะแต่ครั้งนี้ครั้งนี้พอใช้เครื่อง
เปล่าคะหรือแค่กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
อย่างนี้ครับ กฎหมายก็ต้องใช้บังคับคือหมายความว่าถ้ามีการชุมนุมแล้วเราก็แจ้งข้อบังคับอันนี้ไปเนี่ยเราแจ้งผู้จัดการชุมนุมว่านี่คือสิ่งที่ท่านทำได้ทำไม่ได้ตรงนี้เนี่ยผู้จัดการชุมนุมเนี่ยต้องรับผิดชอบตั้งแต่ต้นซึ่งเรื่องนี้ได้คุยกับคุณโบไว้แล้ว
ตัวอย่าง
ตัวตัวตัวคุณอาจจะไม่ทราบแต่ในฐานะที่ผู้กำกับสถานีเนี่ยเป็นผู้ที่แจ้งกับคุณโบเราได้คุยแล้วประเด็นนี้ว่า ใช่ใช่มันต้องไม่เกิน
เสียงเอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยว เอาเอาไปจะได้นะครับ คุณโต แกนนำ
นิดนึงครับเดี๋ยวไปอธิบายด้วยแล้วไหนกันนะ
ไม่แน่ใจว่าไปไหน
ก็เดี๋ยวไปรถตำรวจนะไปคุยเอาเครื่องเสียงไว้นี่ก่อน ไปคุยในห้องพักกัน อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จราจรประสานให้เอารถ เอารถตำรวจมา อ่าสองศูนย์มาสองศูนย์
น่าจะมีการไปเจรจาที่สน.ต่อนะครับ
เราไม่ได้มีการควบคุมตัวนะครับเราแค่เชิญตัวไปคุยกัน เราเชิญไปคุยเฉยๆครับไม่มีการจับกุมนะครับเราเชิญไปพูดคุยกันเฉยๆครับปรับความเข้าใจนะครับ
มีการควบคุมตัวนะครับ แกนนำเพื่อไปเจรจานะครับ
การ ทุกท่านนะครับเดินทางกลับนะครับยุติการชุมนุมนะครับขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอให้ท่านแยกย้ายเดินทางกลับนะครับการทำกิจกรรมสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ขอยืนยันนะครับเจ้าเจ้าหน้าที่ของเรานะครับไม่ได้มีการจับกุมนะครับเพียงเราเชิญนะครับเพื่อไปพูดคุยนะครับปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ตรงแยกราชประสงค์ตรงนี้นะครับขอให้ท่านเดินทางกลับนะครับ เราจะเปิดการจราจรแล้วนะครับขอความร่วมมือนะครับเจ้าหน้าที่นะครับขยับเลยครับ ขึ้นบนทางเท้าทั้งหมดเลยครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ยืนอยู่ขยับขึ้นบนทางเท้าทั้งหมดครับเปิดการจราจรครับขยับเลยครับนักข่าวครับขยับเลยครับ เปิดการจราจรครับ
พี่น้องครับเอ่อเมื่อกี้ที่คุณโบนักข่าวไปนะฮะเอ่อไม่ได้เป็นการจับกุมนะฮะแค่เชิญไปที่สน.ลุมพินีเพื่อไปพูดคุยถึงเหตุการณ์นี้นะครับพี่น้องครับจ่านิวก็ได้อธิบายอยู่นะตอนนี้ครับ ครับโอเคนะฟังจ่านิวนะครับ
เจ้าหน้าที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผอฝ่ายควบคุมมลพิษของเขตเนี่ยมาดูมาชี้แจงแล้วมันมันมันผิดตรงไหนกันแน่ นะฮะเพราะเครื่องเสียงของเราโดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ แต่ตำรวจบอกว่าค่าเฉลี่ยสูงสุดเวลาคนมันตะโกนมันก็ดังเป็นพิเศษกว่าตอนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็ไม่เห็นด้วยทางคุณบอเขาก็เอาแกนนำบางส่วนไปคุยเพื่อที่จะเพื่อจะดูตัวกฎหมายและดูตรงหลักฐานให้ชัดเจนเพราะตรงนี้ไม่สามารถดูหลักฐานให้ชัดเจนและต้องให้เจ้าหน้าที่เขตไปแต่ตอนนี้ทางเรายังจะไม่ให้ตำรวจดำเนินการยึดเครื่องเสียงเพราะเราเห็นว่าตำรวจยังไม่มีอำนาจนะครับ นะครับในฐานะคุณโบเขาคือคนที่ไปแจ้งชุมนุมเนี่ยก็เลยต้องไปคุยต้องไปเคลียร์ตรงนี้นะฮะถ้าท่านใด นะนะนะขอแป๊บเดียวเข้ามาเลย อุตส่าห์จะช่วยเคลียร์ให้สถานการณ์มันให้มันเย็นลงนี่ก็ยั่วยุยังเลยตำรวจนะฮะ
จะเปิดการจราจรครับบนทางเท้าเลยครับขอ
อ่า อาใจเย็นๆด้วยพี่น้องเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราท่านใดจะกลับกลับก่อนผมถือว่าเป็นการยุติการชุมนุมแล้วตอนนี้
ตรงโค้ง อยู่ข้างใน
เป็นการเคลียร์และจัดการเรื่องหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ถ้าท่านใดจะอยู่ตรงนี้ก็ขออยู่ด้วยความสงบตำรวจเราอยู่ในที่ตั้งนะครับอย่าลุกเข้ามาอย่าเข้ามาปะทะนะฮะ นะครับ เราเน้นเราจะไม่เราพวกเราไม่เน้นปะทะกับตำรวจอยู่แล้วถ้าคุณไม่ลุกเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะรอดูเคลียร์หลักฐานให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนนะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะฮะ นะ อ่านะฮะไม่ได้ดำเนินคดีคือเราเราไม่ยอมในตัวหลักฐานมันต้องไปดูหลักฐานที่สน.กันนะฮะ ในฐานะที่เขาเป็นผู้จัดการชุมนุมเขาเราต้องไปดูเพราะเราไม่เราไม่โอเคกับหลักฐานทางตำรวจ นะฮะใจเย็นๆเดี๋ยวถ้ามีข่าวแจ้งมาเดี๋ยวทางนู้นแจ้งมากับผมทีนึงนะครับ นะฮะ ครับ ใช่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสอนอตอนนี้เขาต้องเคลียร์หลักฐานก่อนมันไม่ใช่การจับกุมไม่ใช่การไม่ใช่การจับกุมทางเราจะไปดูเองไปดูหลักฐานเองนะครับอย่าอย่าอย่า ผม ไม่ใช่การจับกุมดังนั้นตอนนี้ให้เขาเขียนหลักฐานก่อนตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราดูฟังข่าวก่อนนะฮะ นะเราไม่มีความผิดอะไรที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปได้ทางเราไปเพื่อที่จะไปดูหลักฐานย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ นะฮะ ไม่ต้องกลัวครั้งหน้าเราก็ชุมนุมต่อได้ไม่ต้องกลัวนะครับ นะฮะ คือตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะเอาเครื่องเสียงไปให้ได้ ถ้าผมอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้แต่ท่านใดสะดวกกลับกลับก่อนได้ นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูว่าการการดูหลักฐานในเครื่องเสียงเนี่ยไอ้เรื่องเดซิเบลการวัดระดับเดซิเบลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะมันมันเถียงกันไม่ตรงกันเลยต้องดูกันที่ตัวหลักฐานทางเราคือเราไปดูตัวหลักฐานและให้เจ้าหน้าที่เขตมาคุยกับเรานะครับไม่ใช่ขั้นตอนของการจับกุมนะฮะรอเดี๋ยวครับรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ โทรไปถามข่าวทางนู้นก่อนนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหล
ค่ะมาถึงสอนอแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้เราคือเราแค่ไปคุยกันเรื่องหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานการการบันทึกการวัดระดับเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่การบันทึกการจับกุมอะไรใช่ไหมฮะ
อ่ามาเอาหลักฐานมานั่งดูกันมาคุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะคะ
อ่าฮะ เพราะตอนนี้ผมกำลังต่อเสียงให้มวลชนได้ฟังก่อนนะครับว่าไม่เราไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปนะฮะ
แค่มาคุยเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับอ่าการใช้แล้วก็ระบบของเครื่องเสียงระบบการวัดนะคะ เพราะว่าเรามีหลักฐานอยู่ในมือถือโบเป็นคลิปวิดีโอที่อัดเครื่องวัดไว้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยเอามาคุยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจค่ะ
โอเคฮะโอเคครับขอบคุณครับพี่โบเดี๋ยวถ้ามีข่าวไงแจ้งมาทางนี้หน่อยนะฮะ
อะไรนะคะ
ถ้าถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็แจ้งมาหน่อยนะฮะถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะทุกคนกลับบ้านได้ก่อนนะคะ
ครับครับพี่
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
ครับพี่ครับครับ เอาตอนนี้นะฮะขอทุกท่านอย่าอ่าก็พูดคุยกันเองก่อนไม่ต้องไปไม่ต้องไปปะทะคารมกับตำรวจนะฮะอ่า อ่ะ นั่งพักกันก่อนนะครับนั่งพักกันก่อนนะฮะตำรวจก็อย่าลุกเข้ามาอยู่ในที่มั่นนะครับอย่าอย่าบีบวงเข้ามานะครับอย่าบีบเข้ามานะตำรวจนะฮะโอเค
อันนี้คือเครื่องเสียงที่มีปัญหานะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะขอยุติการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์คืบหน้านะครับหรือยังไงเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม